Honda HRV 1.8 EL นะคะ รถปี 2019 คันนี้สภาพสวยๆเลยนะคะ ราคาหายไปจากป้ายแดง 50%นะ ใครหารถไว้ใช้งานห้ามพลาดเลยนะคะ ออปชั่นจัดหนักจัดเต็มมาให้เรียบร้อยแล้ว ได้กระจกเดิมแท้ทุกบานกุญแจสำรองครบนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 นะ เรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.39%นะคะ ออปชั่นให้มาครบแล้วนะคะ ใครที่สนใจหรือว่ากำลังมองหารถไปใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยนะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยออกง่ายออกได้ทุกอาชีพไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะคะ ใครสนใจห้ามพลาด รีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะณัฐมีรถสวยๆหนึ่งคันมานำเสนอได้ชมกัน เป็นตัว Honda HRV นะคะ 1.8 EL ปี 2019 นะคะ คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะคะ ใครที่สนใจ หรือว่ากำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ เป็นรถ 5 ที่นั่งขนาดใหญ่ออปชันเนี่ยให้มาค่อนข้างครบแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจนะ ติดต่อมาหาณัฐได้นะคะ รีบทักรีบโทรมาได้เลยเบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ สภาพสวยนะลูกค้าการันตีโครงสร้างให้เลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะคะ รุ่นนี้นะคะนานๆจะมีหลุดเข้ามานะ ใครที่ตามหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ ออปชั่นให้มาครบนะคะ กระจกเดิมทุกบานกุญแจสำรองมีมาให้ครบด้วย ราคานะคะหายไปจากป้ายแดง 50%เลยนะ เพราะว่าตอนเปิดตัวป้ายแดงนะคะ ราคาอยู่ที่ 159,000 บาทนะคะ แต่วันนี้มาอยู่ที่เพชรยนต์ ราคาค่าตัวเหลือเพียง 529,000 บาทเท่านั้นเองนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะผ่อนเริ่มต้น 9,000 บาท รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ แล้วก็ลูกค้าที่ประวัติเครดิตดีเนี่ย ได้เรทดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ เริ่มต้นที่ 2.39%เท่านั้นเองนะ ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด เรามีบริการไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่ด้วยนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย เดี๋ยวณัฐพาชมรายละเอียดของรถกันนะคะ คันนี้ป้ายทะเบียนนี้เลย 9กไก่ชชิง 1487 กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ เป็นรถสีบรอนซ์เงินนะคะ สีสวยๆดูแลกันง่าย ๆเลยนะ ไฟหน้าได้เป็นแบบ Full LED เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime โคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพสวยๆเลยลูกค้าขาใครที่สนใจนะ อยากได้รถไปเที่ยวปีใหม่ อยากได้รถเป็นของขวัญนะคะ ช่วงนี้ ใกล้สิ้นปีแล้วนะ เป็นช่วงเทศกาลช่วง high season ใครอยากได้รถไปใช้งาน ไว้ขับกลับบ้านต่างจังหวัดหรือว่าไว้ใช้ในชีวิตประจำวันติดต่อมาหานัดได้นะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคส เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะ ลูกค้ารับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของตัวล้อนะคะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ เป็นแม็กอลลอยปัดเงา2สีนะยางนะคะ ได้เป็นยางปี 2024 เลย ยางปีใหม่นะคะ ลูกค้าเอาไปใช้งานได้อีกยาวๆเลย ส่วนช่วงล่างของรถเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ การันตีโครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคันนะคะ สันเหลี่ยมคมตรงโป่งซุ้มล้อหรือว่าด้านข้างตัวรถนะคะ เส้นคมๆมีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะ การันตีโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้ว กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ส่วนมือจับประตูนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ จะเป็นพลาสติกสีดำนะคะ อยู่มุมบนนะ สภาพสวยออปชั่น จัดเต็มดีไซน์มาให้สวยงามเลยนะคะ กุญแจนะคะ ได้เป็นกุญแจรีโมท ระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วด้วย คันนี้กุญแจสำรองมีมาให้ครบ 2 ดอกนะคะ กระจกเดิมแท้ทุกบาน โลโก้ Honda มีติดอยู่ครบนะคะ ลูกค้าติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย สภาพพร้อมใช้เลยนะ มาดูภายในกันนะคะสำหรับภายในดีไซน์มาสวยงามเลยนะคะ ลูกค้าสวยๆหรูๆนะ ภายในเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ ออปชั่นจัดมาให้ครบแล้วนะคะ มีในส่วนของ กระจกออโต้นะคะ คู่หน้านะคะ ระบบ central lock กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียม มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ โหมด Econ นะคะ โหมดประหยัดน้ำมันมีมาให้ระบบกันลื่นไถลมีมาให้เรียบร้อยแล้ว ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ มี cruise control มี paddle shift มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าออปชันเนี่ยจัดหนักจัดเต็มมาให้เรียบร้อยนะคะ ได้จอ Android ด้วยนะคะ Air Auto Gear Auto นะคะ ขับขี่ใช้งานง่ายๆ ปุ่ม Engine Start นะคะ จะหลบอยู่ด้านในนะนี่ ปุ่ม Engine Start นะคะ ลูกค้าเหยียบเบรกกดปุ่ม Start ได้เลยนะ คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะคะ ลูกค้า การเช็คระยะ maintenance เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนศูนย์นะคะ คันนี้เลขไมล์นะคะ อยู่ประมาณ 170,000 โลนะ 170,000 โล แต่ว่าเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กอไมล์แน่นอนนะคะ ออปชั่นให้มาล้นๆเลย มี blind spot ให้ด้วยนะคะ กล้องด้านข้างนะนี่ ตรงกระจกด้านซ้ายนะคะ จะมีกล้องด้านข้างให้นะลูกค้า เวลาลูกค้าที่เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะคะ ก็จะมีกล้องโชว์ขึ้นมาเนาะไว้มองรถด้านข้างนะคะ แล้วก็ตัวกล้องถอยหลังนะคะ ก็มีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วจากโรงงานนะคะ Air Auto Gear Auto นะคะ เบรกมือไฟฟ้ามีกล้องบันทึกหน้าเซ็นเซอร์หน้ามาให้นะคะ ลูกค้ากระจกมองหลังก็ตัดแสงออโต้นะ ภายในสวยๆหรูๆเลยนะคะ ลูกค้า ใครที่สนใจนะมองหารถไว้ใช้งานอยู่ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ HRV นะคะ เป็นรถ 5 ที่นั่งขนาดใหญ่รถ crossover นะคะ ส่วนตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำเบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาด และเป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยนะคะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยถลอกรอยไข หรือว่าร่องรอยขยับเขยื้อนเลยการันตีโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยฟรีดาวน์นะคะ ผ่อน 9,000 รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ บอดี้กว้างนั่งสบาย กระเป๋าจิงโจ้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ มีที่พักแขนด้านหลังให้ด้วยนะ เบาะด้านหลังปรับพับได้นะคะ ลูกค้าพับได้ทั้งสองฝั่งเลย เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระหรือว่าวางสัมภาระได้ด้วยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ข้อดีของรถ Honda เลยนะ เวลาพับเบาะนะคะ มันจะเป็นระนาบเดียวกันเลยนะ ระหว่างห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกับเบาะนะคะ จะเป็นระนาบเดียวกันเลยเนาะใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ Honda HRV 1.8 EL ปี 2019 529,000 บาทนะคะ ราคาหายไปจากป้ายแดง 50%เลยลูกค้า เพราะว่าเปิดตัวป้ายแดงเนี่ย 159,000 บาทนะ ราคาหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ลูกค้าได้รถสภาพสวยๆไปใช้งานกันด้วยนะคะ ส่วนไฟท้ายของรถนะคะ ดีไซน์มาสวยงามเลยเป็นไฟท้ายแบบ LED ไฟทับทิมมีมาให้นะคะ กล้องถอยหลังติดตั้งให้จากโรงงาน กระจกหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้ว ไฟเบรกดวงที่ 3 นี้เห็นชัดเจน แล้วก็เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามอยู่ด้านบนหลังคานะคะ ใครสนใจคันนี้รีบทักรีบโทร รีบติดต่อมาหานัดได้ตามเบอร์โทรหน้าจอเลยนะคะอ่ะมาดูกันต่อนะคะ บอดี้ด้านหลังกว้างมาก บรรจุเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ลูกค้าถ้าพับเบาะทั้งสองฝั่งเนี่ยสามารถปูที่นอนปิกนิกนอนได้เลยนะสำหรับใครที่ชอบออกไปแคมปิ้งนะคะ หรือว่ามีสัมภาระที่ต้องขนของเยอะเนาะพวกพ่อค้าแม่ขายที่ออกขายของตามตลาดนั้นเนี่ย สะดวกสบายแน่นอนนะคะ เพราะว่าถ้าพับเบาะสองฝั่งพื้นที่ในการวางสัมภาระเก็บสัมภาระเนี่ยถือว่าเยอะมากๆกว้างมากๆนะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลย ไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานทั้งสองฝั่งนะคะ โลโก้ไทยโคอิโตะมีติดอยู่ชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตคือเดิมๆจากโรงงานเลยซีลเดิมจากโรงงานนะคะ หัวน็อตไม่มีร่องรอยของการไขหรือว่าการขยับเขยื้อนเลยนะโครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่างนะคะ ลูกค้า บอดี้ด้านล่างเครื่องมือครบนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานล้ออะไหล่มีมาพร้อมเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินรอยเชื่อมรอยต่อไม่มีนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันรับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะผ่อน 9,000 ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.39% เท่านั้นนะคะ แล้วก็มีบริการนะคะ ตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วย 274 รายการนะคะ มีใบเซอร์ออกให้เรียบร้อยเลยนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ตรวจ 274 รายการลูกค้ารับรองว่ารถที่ลูกค้าได้ไปนะคะ หรือว่าซื้อออกจากเพชรยนต์ไปเนี่ย คุณภาพเกรด A แน่นอน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ มาดูกันต่อนะคะ หัวน็อตซอกประตูอีกหนึ่งฝั่งเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะแผ่นเพจของรถมีติดอยู่ชัดเจนเช็คประวัติกับศูนย์ Honda ได้เลยนะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ บอดี้ภายในสวยๆนะคะ ออปชั่นให้มาครบแล้วนะลูกค้า สภาพสวยมากนะคะ มีกุญแจสำรองให้ครบ กระจกเดิมแท้ทุกบาน โลโก้ Honda มีติดอยู่ครบนะคะ ภาษีหมดอีกทีกันยาปี 68 นะ พรบทางร้านดูแลให้ มี warranty หลังการขายให้นะคะ ลูกค้าใครสนใจ หารถไปใช้งานห้ามพลาดนะคะ คันนี้แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ ใครสนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาหานัดได้ตามเบอร์โทรหน้าจอนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด4สูบ 1,800 ซีซี 141 แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้เลยนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันก็ประมาณ 14-17 กิโลลิตรนะคะ ก็แล้วแต่นะ สภาพจราจรนะขณะนั้นด้วยนะคะ ลูกค้า ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยเครื่องยนต์เดิมๆ ไม่มีสั่น ไม่มีสะท้าน ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ พวกหัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อน เลขเครื่องเลข part อะไรมีให้เห็นชัดเจน mark แต้มสีจากโรงงานเดิมๆนะคะ คานด้านหน้าตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ เม็ดอาร์ตนะคะ มีเห็นชัดเจนการันตีโครงสร้างเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะซีลเดิมๆจากโรงงานเม็ดอาร์ตเดิมจากโรงงานนะคะลูกค้า แล้วก็ตัวหัวน็อตนะคะ ตรงแก้มด้านใน สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนหัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์ตฝากระโปรงรูน็อตกลมๆนะคะ ไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวสติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ รับรองว่าลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน ใครที่สนใจนะคะ หรือว่ากำลังมองหารถไปใช้งานอยู่นะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ คันนี้นะคะเป็นตัว Honda HRV 1.8 EL ปี 2019 นะคะ ราคา 529,000 บาท ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนอยู่ที่ 9,000 รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกสนใจรีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดได้เลยเบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ